นะผมดูแล้วรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนี่ก็เหนื่อยนะ นะครับพวกเตรียมสอยกันบานเลย นี่ยังไม่รวมกับพี่เสรีพิสุทธิ์นะบอกวันที่สามสิบเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่วะยี่สิบเก้าพรุ่งนี้วันศุกร์พี่เสรีบอกว่าผมถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลผมมีหนึ่งเสียงพี่เสรีบอก ผมรู้ความลับ เดี๋ยวผมจะแฉว่า ตอนนี้ทักษิณเนี่ยนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่เนี่ย คุยอะไรกับผมบ้าง แล้วทักษิณได้ขอร้องให้ผมไปช่วยอะไรบ้างเช่น นะถอนคดีที่ปปชนะครับเรื่องอะไรเนี่ย ดำเนินคดีกับเศรษฐาแต่งตั้ง ต่อศักดิ์เป็นผบตรทั้งที่คุณสมบัติไม่เหมาะสมอะไรต่างๆเนี่ย และเดี๋ยววันศุกร์นี้ พี่เสรีพิสุทธิ์บอกจะแฉเต็มที่ ศัตรูเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับสหบาทาไปที่นายทักษิณชินวัตรซึ่งตอนนี้ทุกคนนะครับไม่ว่าอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลใครตะใครสุทธิชัยหยุ่นใครตะใครครับนะก็ยืนยันกันชัดเจนนะครับว่าเจ้าของพรรคเพื่อไทยคือทักษิณ ส่วนลูกนั้นก็แค่นอมินีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องประเด็นการครอบงำเนี่ย นะครับเขาจะเล่นตั้งเขาจะอาศัยคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นศาลตั้งต้น นะครับเท่าที่ผมทราบมาในทางลับนะเขาก็จะร้องเรียนว่าเอาเอาคัดคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญมาหรือคำวินิจฉัยเนี่ย แล้วก็ไปยื่น ที่กกตว่า นะครับ เศรษฐา เศรษฐาและพรรคเพื่อไทยถูกทักษิณครอบงำพรรค นะพยายามจูงใจจะให้แต่งตั้งพิชิต นะทนายถุงขนมเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ทั้งที่ของเดิมเขาก็ไม่อยากแต่งตั้งแล้วหลังจากเดินทางเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้า อ่ะเศรษฐาก็เลยยื่นนะ พิชิตเป็นรัฐมนตรี นะเพราะไอ้ข้อเท็จจริงมันยุติแล้วมันอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเขาก็เอาตัวเนี้ยเป็นศาลตั้งต้นแล้วก็ ร้องยุบพรรคเพื่อไทยเท่าที่ผมทราบในทางลับมาก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วพรรคเพื่อไทยนี่แม่งก็สั่นคลอนอ่ะ ต้องเตรียมพรรคอื่นรอไว้เลยอ่ะ นะครับทำไปทำมานี่แม่งจะยุบกันหมดอ่ะนะแต่ไม่รู้ว่าภูมิใจไทยจะโดนยุบไหมเพราะภูมิใจไทยมันก็มีเรื่อง อ่าศักดิ์สยามอะไรต่างๆชิดชอบก็ไม่รู้ว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรก็ดูต่อไปนะฮะแต่เพื่อไทยเนี่ยน่าเป็นห่วงและแล้วก็ไปทะเลาะกับลุงป้อมเนี่ยเป็นผู้มากบารมี นะก็อย่างที่เอ๋ปรินาบอกนะลุงป้อม นะถึงแม้จะเดินไม่ค่อยไหวพูดอะไรไม่ไม่ค่อยจะอะไรอะไรก็ไม่รู้นะเป็นคนมากบารมี นะเอ๋ปรินายังบอกว่าถ้าไม่มากบารมีอ่ะจะสอย จนเศรษฐาล่วงเลย นะครับอย่าประเมินลุงลุงป้อมต่ำนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าคนที่จะมาสอยอุ้งอิงเนี่ยเยอะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับนะครับนะเรื่องการครอบงำพรรคเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับพฤติกรรมต่างๆของคุณทักษิณทั้งในอดีตทั้งปัจจุบันนะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ นะ พี่น้องประชาชนก็ต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับนะเป็นเรื่องที่ด้านการเมืองนี่สำคัญมากติดตามพี่เดแล้วเราจะได้ข้อมูลตรงไปตรงมานะครับนี่หลายคนก็บอกว่า นะข่าวพี่เดไม่เคยพลาดนะครับผมเนี่ยถ้าไม่มีมูลนะ นะไม่มีมูลหมาไม่ขี้ นะลมไม่พัดใบไม้ไม่ไหวผมจะเช็คข่าวเช็คอะไรมาแล้วเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับนะนะครับนะรอยุบพรรคเนี่ยนะครับเลือกตั้งปีหน้าหรือเปล่า ประชาธิปัตย์สูญพันธุ์ไหมก็อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะสูญพันธุ์ไหมคนใต้จะเลือกประชาธิปัตย์ต่อไปไหมหลังจากวันนี้อาจจะมีมติเข้าร่วมรัฐบาล นะอืมนะ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวต่างๆนะครับที่พี่เดนำนำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับงานนี้ไม่ต้องห่วงครับสนุกแน่ฮะการเมืองแม่งไม่มีอะไรสลับซับซ้อนหรอกผลประโยชน์อย่างเดียว นะบางคนบอกโอ้ยการเมืองเรื่องสลับซับซ้อนไม่มีหาอะไรเลยครับคือพูดง่าย บางคนบางคนนะในคอมเมนต์เนี่ยผมไม่อ่านมาเขาบอก นะเขาไม่ได้หมายถึงใครนะเขาบอกว่านะนักการเมืองก็ เปรียบเหมือนโจรที่มาร่วมกันเพราะอุดมการณ์ไม่ตรงกันก็เหมือนเหมือนโจรเขาว่างั้นนะเขาบอกว่า อย่าไปหวังสัจจะในหมู่โจร ตกลง ให้ร่วมรัฐบาลสักพักไปไงเขี่ยทิ้ง นะครับนะสัจจะไม่มีในหมู่ในหมู่โจรของนักการเมืองบางพรรคบางคนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านต้องฟังไว้ นะครับเคยด่ากันกับเป็นกับตายประชาธิปัตย์ด่ากับทักษิณนะต่อต้านระบอบทักษิณไม่เอาระบอบทักษิณสุเทพเทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการพรรคประท้วงขับไล่ยิ่งลักษณ์ สุดท้ายกลายเป็นอะไรฮะ จับมือกันมันก็คือมวยล้มต้มคนดูลืมอุดมการณ์ลืมอดีตลืมทุกอย่างเลยฮะกลับมาจูบปากกันนะ นะครับ นะจูบปากกันแล้วก็แหกตูดดมอ่ะคิดดูอ่ะ จากเดิมนี่เกลียดกันชิบหายยังกับขี้เลยระบอบทักษิณธุรกิจการเมือง นะเอารัดเอาเปรียบอะไรต่างตอนนี้เป็นไงจับมือกัน ลืมทุกอย่างลืมอุดมการณ์ลืมอะไรทุกอย่างเลยไม่ต้องมีขอให้กูได้เป็นรัฐมนตรี อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาแสดงความคิดเห็นกันนะครับอืม นะ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ทราบกันนะครับ ตอนนี้พรรคที่แม่งเหลือจะเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์นี่ก็เหลืออยู่พรรคเดียวคือพรรคประชาชน คือพรรคสีส้มเนี่ยครับ นะฮะก็ก็จะเหลืออยู่พรรคเดียวเนี่ยละมั้ง แล้วอาจจะมีพรรคไหนยังไงก็ยังไม่รู้อะพรรคอะไรบ้างพรรคเป็นธรรมหรือพรรคอะไรอะคือเดี๋ยวนี้มันเหลือน้อยอะ คนที่จะรักษาอุดมการณ์รักษาอะไรเดี๋ยวนี้แม่งเหลือน้อยอะคือทุกคนเนี่ยก็ว่าปากท้องปากท้องของกรรมการพรรคปากท้องหัวหน้าพรรคต้องมาก่อน ผลประโยชน์ของพรรคต้องมาก่อนผลประโยชน์ประชาชน นะ นะครับนะเดี๋ยวนี้มันก็มันเชื่อใจยากพี่น้องครับ ดังนั้นก่อนไปนะครับคราวหน้าจะเลือกใครเป็นสส จะเลือกจะเลือกสสนะครับจะเลือกพรรคการเมืองเลือกที่แม่งรักษาคำพูด ไม่ใช่พรรคที่ตบัดสัตว์แหกตาประชาชน นะอย่าไปเอา นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ อืม นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ พี่เดก็จะดูไปเรื่อยนะ นะครับ อ่านะครับว่ากันไปครับอืม เอ่อชอบพี่เดมากครับขอบคุณครับอ่า นะครับนะก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะ กดเป็นรายการโปรดไว้เพราะบางทีมันไม่ค่อยเตือนอ่ะเดี๋ยวนี้แม่งปิดกั้นการมองเห็นน่ะ นะกดกดไว้เป็นรายการโปรด แล้วก็เช้าเช้าเนี่ยประมาณช่วงช่วงนี้ก็แวะมาดูว่าพี่เดไลฟ์สดไหมอ่าเย็นเย็นบ้างคืนบ้างก็แวะมาดูหน่อยนะบางทีมันไม่เตือนเนี่ยบางคนหลายคนบอกพี่เดครับผมติดตามพี่เดแต่แม่งไม่เตือนเลยผมต้องแวะเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาดูพี่เด นะครับกดเป็นรายการโปรดกด subscribe กดกระดิ่ง นะครับก็ฝากด้วยกดการมองเห็นกดหัวใจมีอะไรก็กดกดแม่งไปพี่เดตรงไปตรงมาครับอ่า <laughs> นะครับนะ อืม อ่านะครับก็พี่พี่น้องประชาชนต้องตาสว่างการเลือกตั้งคราวหน้าต้องเลือกคนที่รักษาคำพูด นะไอ้พวกข้ามขั้วเนี่ยอย่าไปเลือกมันเลือกคนที่รักษาคำพูดพูดแล้วมันทำไอ้พวกโกหกประชาชนขายฝันแจกเงินอะไรพวกนี้อย่าไปเอานะครับ นะครับนะอืม นะครับ อ่าแจกก็รับแต่ไม่เลือกให้มัน วันไหนไม่ได้ฟังพี่เดแล้วนอนไม่หลับสวัสดีอาจารย์สุขภาพแข็งแรง อ่าพี่เดไม่สนใจแย่งชามข้าวหมาบ้างเลยครับอ๋อไม่ละครับสงสารไอ้เฮงไก่ไร้หมาผมสองตัวเนี่ยเมื่อกี้ก็คุยกับมันไล่เฮงไก่ไร้เนี่ย นะครับอืมนะครับ เอ่อเหล้าเถื่อนพูดหรือยังเหล้าเถื่อนเอ่อเหล้าเถื่อนยาดองนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับคนตายไปแล้วต้องหกเจ็ดคนแล้วเนี่ย นะตำรวจตำรวจดูแลด้วยไม่ใช่มันให้มันขายเหล้าเถื่อนอย่าไปเก็บสวยนะตำรวจก็รู้จักกันหมดเนี่ยแถวมินบุรีแถวคลองสามวานิมิตใหม่บางชันคันนายาวบางกะปิอะไรนี่รู้จักกันหมดเนี่ย นะบอกผู้การนครบาลสามนครบาลสี่ดูแลยังให้ลูกน้องไปเก็บสวยยาดองนะคนตายไปหกหกศพแล้ว นะอย่าเห็นแก่สวยนะเห็นแก่ประชาชนจะตายห่ากันหมดแล้วทุกรู นะทุกรูนะครับ นะ เออนี่ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบนะก็ฝากด้วย นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือจะแวะมาเยี่ยมพี่เดที่สำนักงานรามอินทราก็ได้นะครับเลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่งนะครับมีทั้งกาแฟมีของที่ระลึกอะไรก็ได้มานั่งพูดคุยกัน แล้วก็พบเห็นการกระทำที่เป็นการหลอกลวงประชาชนนะฉ้อราษฎร์บังหลวงก็ส่งจดหมายมาส่งถึงทนายเดชา นะอาคารเลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่งคันนายาวกรุงเทพแค่นี้ส่งส่งมาเลยครับ พบการกระทำความผิดมีหลักฐานมีคลิปมีอะไรใส่ทำได้ส่งมาเลย นะเดี๋ยวพี่เดชดำเนินการเตือนภัยให้เพราะตอนนี้โจรแม่งเยอะ มีอะไรบ้างครับ รวบแก๊งลักรถกระบะตะเวนหาเหยื่อในชลบุรีโอ้โหระวังนะแม่งโจรผู้ร้ายแม่งเยอะนะ โอ้ พบแล้วคนงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงถูกอุโมงค์ถล่มทับอดข้าวอดน้ำนานสี่วันแต่ยังไม่ตายเออขอให้ปลอดภัยนะครับ สร้างอุโมงค์อุโมงค์อะไรมึงก็ระวังกันบ้างนะ นะครับไม่จะทำอะไรไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยเลยนะคนงานแม่งก็ตายหมดนะอืม อืมนะครับ หลักฐานเริ่มชัดสองพี่น้องผลิตสุราเถื่อนส่งขายบุคคลอื่นทำยาดองเป็นเหตุให้นักดื่มเสียชีวิตไปแล้วหกรายและอีกหลายคนก็ใกล้ตายแล้วครับ นะครับก็ใครไปแดกยาดองไปก็รีบไปหาหมอนะก่อนจะตายหาซะก่อนอ่า นะ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะ นะก็สู้ๆกันนะครับ